สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้อยู่กับเพียวริพายด้วยนะครับผมก็คือว่าข่าวเพิ่งสดๆร้อนๆเลย เมื่อกี้ก็ได้เพิ่งดูสัมภาษณ์ไป
อะไรอะพี่
ก็คือพี่โรเบิร์ต สายควัน
อ๋อ
เป็นมะเร็งนะครับ แต่ ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นขั้นไหน นะแต่ก็คือพี่บอลน่ะก็คือเอาง่ายๆ
อืม
คือสรุปใจความสำคัญในการแถลงข่าวนะครับ ก็คือพี่เบิร์ตต้องการกำลังใจเยอะๆ ใช่และช่วงเนี้ยก็คืออยู่ในช่วงของการพักฟื้น ใช่อยู่ในการพักฟื้นอยู่นะครับ ก็คือในหลาย ๆ คลิปของอะจ๊ากหรือบริษัทฮาก็ช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่เห็น
อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วใช่
ใช่ไม่เห็นพี่โรเบิร์ตเลย ก็คือเขากำลังพักฟื้นอยู่นะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตด้วยละกันนะครับผมก็คือพี่บอลเขาก็แถลงข่าวบอกมาว่า แบบฝากเป็นกำลังใจให้ยังไงก็ช่องของผมก็เป็นช่องเล็ก ๆ นะ ก็อยากให้แบบข่าวตรงนี้ออกไปแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตด้วยนะครับผม
ผม
ใช่แต่ผมสัญญาว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่โรเบิร์ตมาเดี๋ยวผมจะแคปไปให้เขาอ่านนะครับ ยังไงก็วันนี้สั้นๆแบบด่วนๆก็คือช่วยเป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตด้วยนะครับผม
สู้ๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ